สุโขทัย อบต.ย่านยาว โชว์ตัวการ์ตูนไอดอลเด็ก จัดสัปดาห์กิจกรรม วันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โดมอเนกประสงค์ขององค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาว อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย นายอนุสรณ์ มณีเลิศ นายอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดงาน สัปดาห์กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางจิดาภาเต่งแย้ม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาว ได้กล่าวต้อนรับและกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน โดยทางนี้ได้มีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาว ผู้บริหารข้าราชการ สมาชิกสภาจังหวัดสุโขทัย กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะครู แขกผู้มีเกียรติ พร้อมกับเด็กๆและเยาวชน เข้าร่วมพิธีการเปิดในครั้งนี้ อนึ่ง อบต.ย่านยาวได้ให้ความสำคัญต่อเด็กและเยาวชน ทรัพยากรบุคคลของชาติ เป็นพลังสำคัญของประเทศในอนาคต ที่จะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า จะต้องรับช่วงภารกิจในการรักษาและพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดจน สืบสานมรดกวัฒนธรรมประจำชาติต่อไป ส่วนการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่จัดขึ้นในวันนี้ได้มีกิจกรรมบนเวที กิจกรรมการแสดงของเด็ก กิจกรรมประกวดคัดลายมือ ประกวดวาดภาพระบายสี และประกวดเรียงความ การมอบรางวัลและกิจกรรมการละเล่นมากมาย โดยไฮไลท์ของงานก็คือ ทางพนักงานเจ้าหน้าที่ของอบต.ย่านยาว ได้แต่งกายเลียนแบบดาราไอดอลในการ์ตูนดัง ที่เป็นขวัญใจของเด็กๆด้วยค่ะ งานวันเด็กครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารสมาชิก พนักงาน ห้างร้างองค์กรเอกชนต่างๆ ที่มอบของรางวัลมาแจกเด็กๆและเยาวชน พร้อมกับออกเต็นท์แจกข้าวขนมอาหารผลไม้ ของรับประทานหลายๆอย่างในงานนี้ ทั้งที่มีเด็กๆเยาวชนผู้ปกครองได้เข้าร่วมงานนับร้อยคน กิติพรดวงจันทร์ ภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณรายงาน